คนเสพยาไม่ผิดกฎหมายไทยแลนด์ครับก็เราเป็นแดนแห่งรอยยิ้มไงครับ กัญชาก็เสรีไปแล้ว ถ้ายาบ้ายาอีจะเสรีบ้างจะเป็นอะไรไปนะครับคนไทยจะได้มีความสุข พวกเราลำบากกันมาแล้วนะครับพี่น้อง ใช่ไหมดังนั้นท่านพกได้เลยครับ คนละห้าเม็ดไม่ผิดกฎหมายหรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดพกเม็ดเดียวมันคงจะไม่พอมันอยู่ได้ไม่ทั้งวัน เดี๋ยวมันไปม้าตายกลางทางนะมันไม่ดี ฮะดังนั้นเราก็เลยเห็นความปัญหาของพี่น้องนะครับเราจึงให้พกม้าไว้คนละห้าตัว อย่างน้อยเช้าตัวกลางวันตัวเย็นตัวเผื่อบางคนกลับบ้านไม่ทันนะครับรอบดึกยังมีม้าเหลืออีกสองตัว นะครับเพราะตอนดึกซัดไปหนึ่งตัวแต่พอตอนจะกลับบ้านครับ นะมันก็ไม่กลับไม่ไหวใช่ไหมครับก็เลยต้องเหลือตัวสุดท้ายก็คือตัวที่ห้าไงนี่คือเหตุผลครับว่าทำไม จะต้องให้ท่านมีม้าห้าตัวไงครับก็เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ท่านได้สามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย นโยบายนี้คิดมาดีนะครับจากสมองของรัฐมนตรีเอกของเรานะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านการเสพยา <laughs> นี่เข้าใจยังนั้นอย่าด่าเยอะครับ สำนึกไม่ทันครับ